การที่เราจะเริ่มทำธุรกิจสักอย่างเนี่ยมันจะยากขนาดไหนเนาะไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณหมีชาแนลนะคะ ตอนนี้เราก็มีภารกิจนะคะ เราก็จะเริ่มทำร้านขายหมูย่างนะคะ ชื่อว่าหมูย่างในตำนานเนาะ ย่างโดยคุณหมีชาแนลนะคะ เพราะว่านางชอบย่างหมูมาก ทีนี้เราก็มีสมาชิกอยู่3คนเนาะ กับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปดูว่าการที่เราจะเริ่มทำธุรกิจสักอย่างเนี่ย มันจะยากขนาดไหนเนาะ ไปดูกันค่ะ
รถมา โคตรหนัก ใช่ไหม
ขั้นตอนแรกเราไปซื้อเต็นท์นะคะ 3 เมตรอะ 3 เมตรมาไว้เป็นหลังคาเนาะ แล้วก็มาลองกางเต็นท์กันก่อน เพราะเรายังไม่ได้ลองกางเลย เดี๋ยววันจริงเราไม่รู้จะกางได้ไหม เดี๋ยวเราต้องลองก่อนนะ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ <laughs> นี่เต็นท์เรา โอเค ไป เดี๋ยวเรามาดูกัน เต็นท์นี่ราคาเท่าไหร่คะคุณหมี
เท่าไหร่วะที่จริง1,500เขาลดให้เหลือ1,300 3 เมตรคูณ3 เมตรราคาประมาณเท่าไหร่ โอ้โหสวยด้วย
โอ้ คุณคิดว่าการขายหมูย่างคุณจะเป็นยังไงบ้าง
ไม่รู้ว่ะ
<laughs>
ต้องลอง เออแต่ผ้าใบสวยดีนะสีเหลือง ดูผ้าก่อน ผ้ามันหนักมากเลยตรงนี้ เอาไงวะ โอ้โหเป็นผ้าสำเร็จ
ใช่ไง
ผ้าสำเร็จเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นึกว่าต้องเสียบนู่นเสียบนี่
ตั้งสี่ขาเลยค่ะ
อ๋อ อ่ะแล้วในผ้าล่ะ
ขาอะไร
ผ้าเต็นท์
เนี่ยค่ะเต็นท์
เอาแล้วมันดันขึ้นไปเหรอ
เออ
เออนี่แล้วนี่คืออะไรวะ
นี่พี่ดันหรือเปล่า
คู่ไม้คู่มือไม่มีเลยเหรอ
<laughs> เขาบอกว่าให้เอาไอ้เต็นท์เหลืองๆไอ้ผ้าใบเนี่ย มาเกี่ยว มันจะมีที่เกี่ยว
อันนี้น่าจะอยู่ข้างบนนั่นแหละเพราะว่ามัน
มันจะมีที่เกี่ยวแล้วก็
น่าจะเป็นที่ล็อกเต็นท์
อ๋อ หนูรู้แล้ว
นี่ไง
ไอ้เนี่ย มันมีไว้ค้ำ
ค้ำตัวบนสุด
กับตัวนั้นอ่ะ
ตรงมันไม่ชอบ
เอ้ยเธอต้องเอาผ้าใบขึ้นไปข้างบนก่อนนะ หนูคิดว่าเราต้องเข้าอยู่ในเต็นท์นะ
เออ
เขามีนี่ติดไว้อะ
งงว่ะ คู่มือก็ไม่มี
มีอีอ้วนมาปิดอันนะ
<laughs>
อีบ้า
เออเต็นท์กู
ไม่ได้เรื่องเลยคุณหมีชาแนล
จัดไป เป็นอะไรวะเนี่ย
มัดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเต็นท์ของเราจะกางได้หรือเปล่า เฮ้ยลองจับที่ขาป่ะ เฮ้ยจะยกทำไมอ่ะ
นี่ ยากเกิน เออ นี่ก็เป็นอลาดินเลยแม่ง
นี่แค่กางเต็นท์นะคะ เป็นไงมั่ง เหนื่อยเลยอะ
กางยากดี แต่ถือว่ามันดูดีนะใหญ่ดีนะ
นี่คือเต็นท์ของเราเห็นปะ นี่3 เมตรแม่ ใหญ่มาก สู้จ้ะ ทำอะไรคะ
นี่เรากำลังทำที่ อะไรนะตั้งเตาย่างเรา ขัดสนิมออกได้ทำแล้วนะก็ขัดสนิมออกแค่นั้นแหละ เพื่อพ่นสีจะได้ติดดีๆไง เป็นไงบ้างมีพ่นแค่ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับเนี่ย
เหม็นมาก
เห็นมาก นี่เป็นไงดูดีขึ้นนะแต่ว่ายังพ่นไม่เสร็จเดี๋ยวรอ พ่นซ้ำสองสามรอบวันนี้อากาศไม่ค่อยดีด้วยแต่ก็พอพ่นได้
ไม่มีแดดเลย
โอ้สวยเลย
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะเริ่มปฏิบัติการนะคะ ขายหมูนะคะ หมูย่างในตำนานร้านของเรานะ ที่เราจะลองทำเปิดร้านดูขายของเนี่ย แบบมีหน้าร้านเนี่ย มันจะยากขนาดไหนนะคะ แล้วก็ต้องเตรียมการอะไรบ้างนะ ก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เพื่อนๆ <laughs> เนี่ยวันนี้ก็ตื่นมาเช้าๆเนาะ ก็มาเตรียมของนะคะ มีอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ทำทั้งหมดเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปซื้อของสด นะคะ นี่ คืออะไรเอ่ย มันก็คือ ตังทอนนะ ตังทอนแบบเป็นเศษ เห็นไหม หมูย่างในตำนาน <laughs> แล้วเตรียม เหรียญนะไว้ทอน แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปแลกแบงค์ย่อยมาไว้นะคะ เผื่อว่าต้องใช้ทอนเนาะวันนี้ เดี๋ยวไปซื้อของแล้วก็มาติดตามดูนะคะ ว่าการปฏิบัติการของพวกเรานั้นจะเป็นยังไงต่อไปนะ จะปังหรือจะพัง <laughs> ไม่รู้เหมือนกันต้องลองดูเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา กล้าทำในครั้งนี้ก็คือ อย่าเพียงแค่คิดนะคะ ให้เราลงมือทำเลย ถึงมันจะ ไม่ปัง มันก็อาจจะเสมอตัวก็ได้ หรือถึงแม้ว่ามันจะพังหรือมันจะเจ๊งนะ เราก็ได้ประสบการณ์นะคะ ได้ประสบการณ์สำหรับการเป็นแม่ค้าจริงๆ เราเริ่มต้นวันนี้นะคะ ที่เรายังมีงานทำอยู่เนาะ เรามีงานรองรับ เราก็ไม่ต้องกลัว เรามีเงินเดือนใช่ไหมคะ ดีกว่าที่เราไปเริ่มทำตอนที่เราอะล้มแล้ว เราไม่มีทุน เราไม่มีอะไร มันจะทำให้เรากดดันมากกว่านี้เนาะ วันนี้ก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ว่าพวกเรานั้นจะขายหมูย่างในตำนานเป็นยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวก็ติดตามอัปเดตสถานการณ์ให้เรื่อยๆนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วเนาะก็เกินงบไปนิดหน่อยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะคิดลงทุนนะ ต้องเผื่อเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบตเตอรี่เนาะนิดๆหน่อยๆตรงนู้นตรงนี้มันก็จะเกินงบที่เราตั้งไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียม ทำน้ำจิ้มเนาะแล้วก็เตรียมหมักหมูล้างผักอะไรพวกนี้เนาะ มีหมูหมักอีอ้นหมักอยู่แล้วก็มีไข่นะคะกำลังเตรียมต้มเนาะ อาร์ตกำลังต้มอยู่แล้วก็มีผักเดี๋ยวก็อาร์ตก็จะล้างผัก แล้วก็เตรียมไว้ไปเริ่มต้น ตอนนี้นะคะ เราเปิดร้านแล้วนะคะหมูย่างในตำนานเอ้พามาชม ย่างโดยไอ้อ้วน
ยัง
เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่สุกยังไม่สุกรอก่อน หมูยังแดงอยู่
ดูหมูเราดูหมูเรา
ยังไม่สุกยังไม่สุกรอก่อน
นี่ อันนี้คือ สมาชิกหนึ่ง อันนี้ <laughs> ผู้ร่วมทีม <laughs> เป็นยังไงบ้างคะคุณคิดว่าหมูของเราจะกินได้ไหมวันนี้
อร่อยแน่นอน
อันนั้น อันนี้สมาชิกสอง
มาลองกันนะครับ รับรอง
<laughs> ตอนนี้นะร้านเราตั้งอยู่ตรงข้ามประปานะคะที่อำเภอสวนผึ้งนะใครผ่านไปผ่านมานะก็แวะมาเราจะขายวันเสาร์นะคะแล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะ จะขายไม่ขายเดี๋ยวเราก็โพสต์ไว้ที่เพจติดตามด้วยนะคะหมูย่างในตำนานนะนี่ หมูย่างจ้า พูดป้ายเราปิว เราต้องติดข้างล่างด้วยนี่หมูย่างในตำนาน ครับ นี่อันนี้เป็นชุดเล็กนะคะ วันนี้เราก็ มีออเดอร์แล้วนี่ใหญ่ยังไม่ได้ใส่หมูใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้กลมๆนี่ไรเดอร์ ไรเดอร์ว่าไง <laughs> ร้อนร้อน นี่หมูย่างเรา1 กิโลด้วย
ดูที่เตา
ออกไปนิดนึง โอ้ยร้อนๆกันเลย
ครับวันนี้ขอบคุณออเดอร์ด้วยครับหมูย่างตำนานวันแรกครับวันนี้ก็เกลี้ยงครับเป็นไงบ้างคุณนัท
แจ๋วเลยแจ๋ว
เดี๋ยวนะครับวันนี้ ออเดอร์หมดแล้วนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยอุดหนุนนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงติชมมาได้นะคะเพราะเราจะได้ไปปรับปรุงค่ะ
ครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้หมูย่างในตำนานวันแรกนะครับแล้วก็หมดไปแล้วครับชุดแรก
นี่ วันนี้เราขายได้นะคะ ทั้งหมด นี่ รวมๆแล้วก็ เยอะอยู่นะเนี่ย ลูกค้า ก็เกินคาดนะคะ นี่อันนี้หมู อันนี้ผู้ส่งออเดอร์ของเรา
ร้อนมากๆเลย
<laughs> ร้อนมากๆเลย แต่ว่าถ้าสั่งก็ส่งนะคะ แล้วก็อันนี้ นี่ อันนี้เป็นชุดใหญ่เนาะ99นะคะ ก็ไปส่งให้แบบไม่ไกลมากนะ แบบหมู่บ้านบ้านบ่ออย่างเงี้ยส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีชุดเล็ก แต่ตอนนี้หมูหมดแล้ว อ้วนกำลังไปซื้อหมูเพิ่มเพราะว่ามีออเดอร์ที่ยังค้างอยู่อีกประมาณ4ออเดอร์นะคะ เป็นชุดใหญ่อีก4ออเดอร์ ก็ รู้สึก happy มากนะ วันนี้สนุกมากที่ได้ลองมาขายของนะ วันนี้คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ได้รับ feedback มา บางส่วนเนาะบางท่านก็อาจจะแบบติดหวานไปนิดนึง แต่ว่าบางท่านก็บอกว่าดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย น้ำจิ้มก็ เผ็ดพอดีอะไรเงี้ย ถ้าเกิดยังไงใครที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ได้อุดหนุนหมูของเราไปแล้วนะ ยังไงติชมกันได้นะคะ จะนำไปปรับปรุงนะ หมูย่างในตำนานค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็มาสรุปยอดนะว่า หมูย่างที่เราขายวันนี้จะขาดทุนหรือเปล่า <laughs> ยังไงติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่องคุณหมีชาแนลนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะไป ไงมั่งคุณหมีชาแนล
ทำไมอ่านดิ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยนะแต่สนุกมาก
อ่ะ
กำไรไม่เน้นครับ
<laughs> ตอนนี้เราเก็บของหมดแล้ว
ไปขึ้นรถ
แล้วเดี๋ยวเรามา เจอกัน แล้วก็ดูว่าเราจะไปนับดูว่าเราได้ตังค์เท่าไหร่ เราขายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เรากำไรหรือขาดทุนเรายังไม่รู้ แต่ก็รู้ว่าวันนี้สนุกมาก ที่เราได้มาขายของกันกับสมาชิกของเรา
ไป
ไปแล้ว เจอกัน